โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณก็อยู่กับเกม Seven Knight for Kakao กันนะฮะ ผมจะมาอารีนาสิบห้า ครั้งเหมือน part ที่แล้วนะฮะ สิบห้า ครั้ง สิบ สิบ เสียรูบี้ช่างมันนะหาใหม่ได้ ไปเลยครับ พี่ดำซื้อคอสตูมแล้วนะฮะเมื่อวานนะฮะ โอเคครับผมเจอคนนี้อีกแล้วไม่เป็นไม่คนนี้หรอกฮะคนเดิมไม่ใช่คนเดิมฮะคนใหม่ฮะ โอ้ อุ้ยเนี่ยผมสังเกต โอเคครับผม บาริต้าจบาริต้าโจมตีมายังไม่มีผลอะไรเลยนะฮะ โอเคครับผมเจาะเกาะมาคือไม่เป็นไรแล้วผมก็เป็นไว้ชิลนะฮะแต่มันทะลุเกาะอ๋อไม่ทะลุช่างมันฮะ โอเคครับสับมาฮะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นไรเลย นะฮะ โอเคครับผมเรียกส้นตีนฮะ รถบัฟแปก เร่งเทิร์นนะเร่งเทิร์น โอเคครับผมพี่ดำนี่โดนโอ้ เฮียเฮียตายแน่สัตว์ แม่งโดนทะลุเกาะใครที่จำสี่สิบมึงเช่ามากูก็รู้ นี่ฮะ ฮะฮะ เออง่าไอ้สัตว์ เอ้าเฮีย โอเคกูแพ้ก็ได้ฮะ กูแพ้ก็ได้ กูแพ้ก็ได้ ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนทะลุเกาะกูตาย โอ้ เฮีย fuck โอ้ย วันนี้ นี่ฮะจบเฮีย แม่งเอ้ย เอาเออลืมทำช่างมันเถอะฮะสิบห้าครั้งฮะเราไม่อัตโนมัติเราจะไป แบบช้าๆนะฮะ แม่งเอ้ยสัตว์ โอ้ยเฮียจะทิ้งมันกูเลย มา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 เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเฮีย พร่อง โอเคจังหวะนี้กลับมานะฮะ เทโอ โอเคครับผม พังพังไม่เป็นไรครับเป็นแง่ เราโคตรโหด โอเค ติดเดท นะฮะถือไม่เป็นไรครับผม แท็ก โอ้ยเจ็บโอ้โหไอ้ซ่า โอ้ยทำไมมาใช้ก่อนทำไมกูไม่ใช้อ่ะ เอ้ยกูหงุดหงิด เอ้ยกูหงุดหงิดกูกูหงุดหงิด เฮียอ๋อ โอเคครับผม แปลกแปลก โอเค ถือว่ารอด ไปดูเราจะตายแล้วน่ะ โอ้โหเอ้ยทำไมมัน เฮ้ยพี่ดำ ซัก ซัก ซักดิ โอ้โห เสียแซงว่ะ ไป เอ้ย เดือนนะเดือน นี่ เฮ้ยพี่ดำ เออนั่นแหละโอ้ยเหี้ยกูจะกว่าจะใช้ น่ะ โอ้ย นี่นี่นี่ นี่นี่ชอบนักชอบนัก อืม โอ้โหมาอีกแล้ว ไม่ ติดใจ skill นี้นักหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใส่เอออย่าสับเท อือหือกูเพิ่งไปร้อยเพิ่งสับทีโอมันก็ชอบสับกูจังเลยเอ้ย เออนั่นแหละมึงโจมตีมาเรื่อยๆเลยอ่ะกูให้เลยเนี่ย เนี่ยกูให้เลยแม่กูให้เลยกูให้มึงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูให้เลย อ่ะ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 ไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเออเออเนี่ยเอาไปเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดตัว เอามาตูดเลยอ่ะอ่ะเซเร็วๆอย่าสับอือ เอ้ย อย่าตายนะเอ้ยยังไม่ตายเลยเออรอดรอด เฮ้ยสไปร์นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อืม เดี๋ยวมึงอะโอ้โหมันคือมันทนไม่ได้ What the fucking shit โอ้โห เกาะกู มา สักกูจะสู้เว้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูน่าจะแพ้ เพราะว่าอมตะยังไม่หมดเลยอยู่ตั้งสาม turn นี่แค่ผ่านไป turn หนึ่งกูก็จะตายแล้ว นี่ อย่าแพ้นะเออไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนเร็ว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 ว่าเธอสิว่าไอ้สัตว์ โอ้โหชิบหาย น่ะ น่ะ อ่ะ อ่ะ เออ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 เอากูให้เลยอ่ะกูให้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยกูให้เลย กูให้มึงเลยไอ้สัตว์กูแพ้แน่ ไอ้เหี้ยพี่ดำกูตายเพราะมึง อืม แล้วมึงไม่หมดเทิร์นด้วย เนี่ย นี่ นี่ เฮ้ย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 ตัวตัว เฮ้ยเฮ้ยเชือกจะหมดแล้ว เฮ้ยเอ้ย เอ้ย yes yes เป็ด โอ้ยชนะ ใจเกือบสลายครับผม เออ เพราะว่าผมอารีนาประมาณสิบครั้งดีกว่าสิบห้าครั้งเปลี่ยนใจเอ้ยสิบครั้งดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วไอ้เหี้ย แม่งโอ้โห โอ้ยชิต โอ้โหชิตเทโอมาว่ะ ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรโอ้โหมึงเป็นอะไรกับเทโอเนี่ย แม่ เอาคิวแรกไปแดก โอ้ยเช็ค ตายแน่ตายแน่ตายแน่ จังหวะนี้ ใช่ อืมไอ้แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วแพ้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  โอเค โอ้ เหี้ย โอ้ตาย ขันดาบ ขันดาบ โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออนั่นแหละ เอ้ยอย่าอย่าเอ้ย yes ยับโอ้โหเหี้ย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  เอาตายมึง เฮ้ย โอ้ จบฮะเหี้ย เอ้ยมาบลามาบลา โอ้โหเหี้ยกูตายแล้วแก โอ้คือเดิมมันคือ โอ้ หัวร้อยเกมมิ่งเกียร์ เดี๋ยวผมว่าผมจะจัด formation ใหม่ดีกว่านะฮะ ผมว่าเอาฟึ่งเหยียนไปดีกว่าไหม ฟึ่งเหยียนแทนเอสด้วยเอสปาต้านะฮะ
어리석
เหี้ยกูไม่อยากใช้มึงอะเทโอ เอาลองลองลองนะลองเราจะไม่ เปลี่ยน formation ดีไหม ไม่เอาอะเอาอย่างเงี้ยถูกละ ถูกละเอาอย่างเงี้ยแหละ โอเคครับ
차이를 보여줘.
จังหวะนี้ โอ้ยเหี้ยอย่างกาก โอ้โหแม่งไม่กากกันตอนนี้ไอ้สัส อุ้ยเทโอมันกูเลย เอ้ยเหี้ย คนมันใช้เทโอกันเลย ตาเล่งเทิร์นมาเว้ยเว้ยเว้ย เล่งเทิร์นสามเทิร์นอะ โอ้เล่งมาเล่งกลับไม่โกง โอเค โอเคโอเค โอเค จังหวะนี้ครับเพราะว่าต้องวัดกันแล้วแหละ เฮ้ย เออไปก่อนไปก่อน เอ้ยมึงอัพเป็นตัวแรก โอ้ย shit what the fuck ตายสอง คันดา คันดาที่ไหน แอบ ไม่เย็นเด โอเค เฮ้ยเชี่ยมึงเล่นเทิร์นก่อนนะ อืม อาจจะพลาด อาจจะพลาด พลาดช่างมันครับ เราเอาความสนุกเฉยๆเราไม่เอาความชนะไอ้เหี้ยชนะชิบหายเลย อืมตายไปหนึ่ง กูพูดถูกได้ตายหนึ่ง โอเคกู ยอมแพ้อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย อืมไอ้สัส ใครทำ กู ไอ้กูเจ็บ เจ็บที่กูโดนสะท้อนเนี่ยอ๋ออ๋อเฮ้ย เหี้ย คันดาก กูคันดากกูคันดาก ไอ้เหี้ยกูแพ้อีกแล้วไอ้สัส นี่ โอ้ยเหี้ยพลาดอีกแล้ว โอ้ตาย สัก เพราะผมจัดอันใหม่ดีกว่าแม่งเริ่ม เครียดแล้วตอนเนี้ย Why? What the fuck? เราอยู่ระดับที่สี่ครับผมในเอ้ยระดับสี่สุดในเพื่อนของผมนะฮะ อือฮึ ว่าไอ้เขาสุดท้ายดีกว่า พวกมันไม่อยากเสียเพชรอะเดี๋ยวต้องปั้นใหม่นะฮะต้องปั้นตัวใหม่ ได้ยินว่าจะมีตัวใหม่เข้ามาอีกแล้ว นะจ๊ะนายจ๋า
잡음이 사라지
อืมเพิ่มก่อนใช่ไหมแล้วก็เอา skill ลิงเจาะเกาะโอเค คงใช้ได้นะ เฮ้ยไม่เอา อืม ไม่อยากเสียเปรียบ สี่เว้ย ไปเลย ยืนรอมอนหาป้องมึงเหรอ จังหวะนี้ครับ อือหือ เอ้ย หลินเอ้ย เออนั่นแหละ เพิ่มมันไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ต่อย สัตว์แม่งตอนแรกกูก็โดนเลย อ่ะฮิวฮิวครับฮิว โอ้คันดากไปก่อน ถึงก็เจ็บว่ะ เฮ้ยหลิน โอเคครับ ผัก สลับแผนแต่ไม่รู้สึกมีปฏิกิริยาเหี้ยอะไรเลยนะฮะ คันดาก กูคันดาก โอ้ ไอ้สัตว์ แม่งกูต้องแพ้อีกแก เอ้ย ไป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  โอ้ยยาก ดอนโอเวอร์ ฟิกดาเมจ โอ้มึงมันขึ้นหลอกสกิลไว้ไหนเฮีย นี่ นี่ มันต้องอย่างนี้ อย่านะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไอ้เชี่ย เฮ้ย โอ้ยหัวร้อนเกมมิ่งเกียร์ โอ้ ไอ้สัส มามามากูก็โดนไอ้เหี้ย ในรอบที่สองฮะ เป็นอะไรที่เหี้ยสุดๆแล้วนะฮะ โอ้ โดนทะลุบัฟตลอดเวลาเลยไอ้อีสไปแม่งก็ไม่ยอมทำตามคำสั่ง เป็นอะไรที่เหี้ยมาก อ่ะฮิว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  อ่ะโจมตีโจมตีอ่ะ อ่ะตามสบายเอาตามสบายใจเลยจ้ะ กูให้มึงเลยจ้ะ อ่า อ่าเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย อ่าถ้าหลินให้นี่กูเนี่ยกราบมึงเลย เออเอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยกูให้ฮะยกมึงกูให้เลยหลินครับ หลิน หลินจะเชื่อฟังกูไหมจ๊ะ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูบอกแล้วมันทะลุก็ไม่ได้ มึงก็ยังจะใช้อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เคยไม่มีใจคือฟังกูเลยเออ ไอ้ห่า กว่าจะเสร็จ ไปเลย หัวร้อนเกมมิ่งอะ อ่าอ่าอ่าให้เลยครับผมให้คุณเลยครับคุณวคอน <laughs> คุณจะ เอออ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออย่าอย่าอย่าโอ้ โดนเลยครับ จบ เกม จบดิเกมอะจบเดอะเกม ตายเป็นตับยกเว้นสไปเกอร์ นี่อ่ะ เนี่ยตัวทีโอมันไม่มีเล่นเคิร์นแล้วว่าเล่นเคิร์นมันตาย เชื่อฟังกูไหม อ่า นี่เอาไปเลย โอ้เร็ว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 เออ แม่ง กับสัก มาอุ้ยอย่า อย่า โอเคจบ แม่งแพ้สี่ตาเลย ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้สัส มันชนะตลอดเลยทำไมกูแพ้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
좋은 소식 많이 있어요.
จากเวกลีน่าแม่งไม่ไหวจริงๆฮะ
좋은 소식 많이 있어요.
โอเคครับฝากกด LIKE กด SHARE กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
어머머, 아이템 좀 바꾸셔야겠 다.
มาเปิด มาเปิด เดี๋ยวลิน ลินแต่ไม่มีคนขี่ฮะ โอ้ เชี่ย โอเคครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ชอบกด LIKE แชร์กด SHARE กด subscribe คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย วู้